สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะมาเล่าเรื่องของตัวเองลง YouTube นะคะ เรื่องของตัวเองก็คือเรื่องเกี่ยวกับการดูดวงค่ะ ก็คือว่าเป็นคนที่ชอบดูดวงนะคะ ตั้งแต่สมัย อายุ ยี่สิบ กว่า ก็พอมีตังก็อยากจะไปดูดวงหลายๆที่นะคะ ก็ได้ดูดวงหลายที่เลย ชอบพวกดูไพ่ทารอต อืม พวกลายมือก็จะถูกหน่อย ไพ่ทารอตเนี่ยก็จะถามได้หลายคำถาม ทีนี้ เอ่อ หลายๆเจ้าหมอดูเนี่ยก็จะทัก หลายแหละเหมือนเหมือนกัน คือประมาณ เอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็มีประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทักเหมือนเหมือนกันว่าเราเนี่ยเป็นดวงที่มีเซนส์นะ สามารถมองเห็นอนาคตได้ สะ เอ่อ ให้ไปนั่งสมาธิเนี่ยอีกหน่อยไม่ต้องมาดูดวงดูหมอหรอก ก็จะเป็นแนวนี้เนาะ อืม ตอนนั้นน่ะที่เราประมาณอายุ ยี่สิบ กว่าช่วงมหาลัยเราก็เลย เอาไพ่ทารอต ซึ่งก็เท้าความอีกว่าตอนเด็กๆเลยเนาะ เรามีพี่ที่โรงเรียนน่ะที่เขาจะชอบดูดวงชอบอะไรที่เกี่ยวกับเนี่ย ก็จะชวนเราซื้อของอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเรามีไพ่นั้นน่ะอยู่ที่บ้าน เราก็เลยเออ เออ เราก็ไม่ได้ทำอะไรพวกนี้มาตั้งนานแล้วเนาะ ตั้งแต่สมัยเด็กประถมเลยเราจะแบบ ชอบอะไรแบบเนี้ย พวกดินน้ำลมไฟเวทมงเวทมนต์เนาะ แล้วก็ ก็เลยเอาไพ่ยิปซีทารอตเนี่ย เจ็ดสิบสอง ใบ เอ่อ สั่งสมจากการที่ไปดูไพ่ยิปซีกับหมอดูอยู่เจ้าหนึ่ง ดูกับเขาทุกวัน แล้วก็ดูกับเขาเป็นชั่วโมง เขาก็จะบอกว่าไพ่ใบนี้ เออ ดูออกมาเป็นเรื่องอย่างงู้นอย่างนี้ เราก็เลยพอจะจำได้ว่าใบแบบนี้เป็นลักษณะนี้ ก็เลยเอาลองไปดูกับเพื่อนดู ปรากฏว่าตอนเวลาดูกับเพื่อนเราก็จะใช้วิธีอ่ะให้เขาถามเลย เพราะเราก็จำตำแหน่งไม่ได้หรอกว่าที่ที่เขาดูดวงกันก็จะแบบมีวางตำแหน่งนี้คืออนาคตตำแหน่งนี้คืออะไรเงี้ย เราไม่มีศาสตร์นั้นไม่เคยเรียน เราก็เลยบอกแค่ว่าให้เขาถามอะไรสักอย่างมาแล้วเราจะลองตอบดู เนาะ ซึ่งก็จะดูแค่ไพ่สี่ใบพอ ปรากฏว่าเวลาเปิดไพ่ออกมาเนี่ยเราก็รู้สึกเหมือนกันว่าแบบเห็นใบนี้แล้วเราก็เดาไปว่ามันเป็นเรื่องอย่างเงี้ย มันน่าจะเป็นอย่างนี้นะ เราก็แป๊บนึงออกมาแล้วก็บอกเขาเลยว่านี้ตอบเป็นอย่างนี้ เขาก็บอกอ้าวตรง แล้วก็อ้าวตรงเหรอ <laughs> เราก็ตอบเล่นๆแหละ อืม ซึ่งก็เลยลองกับเพื่อนหลายคนเลย ก็เลยข่าวก็เลยไปไกล เพื่อนก็พาไปดู ไอ้เพื่อนก็ชวนชวนกันมาดู ก็มีเพื่อนผู้ชายบางคนก็แบบกวนอะนะ ก็มาถามอะไรกวนตีน อย่างเช่นแบบว่า โอ้ขอโทษค่ะ เมื่อกี้พูดไม่พอนะ เออ ก็มาถามอะไรกวนๆว่า เอิ่ม เออคนคนนี้ชอบคนนี้อยู่หรือเปล่าซึ่งตอนนั้นนะเขาหมายถึงเรา เราเปิดไพ่มาเรารู้เลยว่ามันเป็นเรา เราก็บอกเฮ้ย เนี่ย จะมาถามความลับเราเหรอ ก็รู้อยู่แล้วว่าเราชอบใครอะไรเงี้ยเพื่อนมันก็โหแม่นจังเลยอะไรเงี้ยหรือแม้แต่แต่ก็มีจะมีอยู่อันหนึ่งนะที่เราแบบ ดูให้คนหนึ่งอ่ะแล้วเราอ่ะเอาความคิดของเราอ่ะไปใส่โดยที่แบบไม่ได้เชื่อไพ่นะไม่ได้เชื่อแว็บแรกเราเอาความคิดเราแล้วเราก็พูดออกมาเขาบอกว่าไม่ตรง เออเราก็เลยเออนั่นแหละเป็นครั้งเดียวที่ไม่ตรงเพราะว่าเราคิดว่าเอ้ยไพ่ออกมาแบบนี้ มันไม่ตรงกับที่เราเข้าใจไม่น่าจะใช่มั้งเราก็เลยเอาความคิดของเราใส่เข้าไปกลัวไม่ตรงหลังจากนั้นเราก็เลยพยายามว่าเราเห็นอะไรเราก็พูดไปตามนั้นแหละตรงไม่ตรงก็ช่างมันสรุปก็ที่ผ่านมาไม่เคยไม่ตรงเลย <laughs> อืออะไรแบบนั้นซึ่งพอตอนที่เจอ เจอก็จะมีอยู่คนหนึ่งเนาะที่เขาหลังๆบางทีเวลาถามคำถามอ่ะเราก็จะบอกเขาเราก็จะลองความรู้ของเราเนาะว่าลองถามในใจดูไม่ต้องบอกคำถามดูสิ เปิดมาปุ๊บเราก็ยังพอเดาได้บางทีไพ่มันออกเลยนี่เรื่องความรักนี่เรื่องการเงินถามเรื่องอะไรอะไรเงี้ยก็จะมีบางคนก็ลองของอีกเหมือนกันถามว่า มัน เปิดออกมาเนี่ยไพ่มันสเปะสปะมากเลยมั่วเลยอ่ะ ก็เลยถามเขาว่าอันเนี้ยถามกวนหรือเปล่า ไม่ได้ถามอะไรเลยหรือเปล่าเนี่ย โอ้เขาบอกว่าขนลุกเลย <laughs> เขาบอกว่าเขาก็กลองของจริง เออแล้วก็เขาก็เลยถามอะไรจริงจังอีกสักอย่างที่เราไม่น่ารู้ซึ่งเราก็ตอบถูกอีกอะไรอย่างงี้อืมก็เลยแบบว่าเออก็แปลกดีช่วงนั้นก็ดูดวงให้คนอื่นๆบ่อยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ เอ่อพอเสร็จก็ ไม่ค่อยได้ดูอะไรต่อละเนี่ยเพิ่งมาไม่นานนี้มีดูดวงฟรี เออเอาคะแนนไปแลกแล้วก็ได้ดูดวงฟรีเขาก็ดูดวง วันเกิดให้เขาก็ทักอีกแล้วอะว่าเป็นดวงที่เกาะพระมาเกิดนะมีเซนส์อยู่ อืม ก็เลยทำให้กลับมาคิดเรื่องนี้แหละก็เลยอยากจะเล่าเรื่องนี้ลงคลิป YouTube จริงๆตอนแรกเนี่ยอยากจะเขียนใส่ Facebook แต่ก็คิดว่ามันก็เป็นตัวอักษรที่เราก็ต้องมาเสียเวลากันกองนะลง YouTube ดีละกัน วันหลังเราก็มาเปิดฟังเผื่อให้ลูกฟังขำๆตลกดี <laughs> โอเคค่ะก็นี่แหละดีครับ